สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับซางบ้านทุ่งอีกมื้อหนึงครับ มื้อนี้พามาอัปเดต งานส่งหลายๆลำเนาะครับผม ก็ห่างหายไปโดนครับผมบ่ได้ลงคลิป มัวแต่เคลียร์งานที่พ่อแม่พี่น้องได้สั่งเข้ามาเนาะครับผม รถ นี่เป็นสเปคขึ้นรถเกี่ยว DC 70ครับผมความกว้างเมตร
ถอดที่มารถเอานั่นไปต่อที่เป็นมือวะมือเศร้านี่
90 ความยาว 4 เมตรเนาะครับผม ขึ้นได้รถเกี่ยวคูโบต้า DC 70เนาะครับผมหรือว่า เป็นของอิซากินะครับผม หรือว่ายันมา 700เนาะครับผม ขึ้นได้เนาะครับผม สเปคตัวนี้เขาราคาเขาอยู่ที่ 39,000 บาทครับผม 39,000 บาท สเปคเมตร90ยาว 4 เมตรพื้นยืนเนาะครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่กำลังมองหาเนาะครับที่เหลือไว้ใส่งานเนาะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม ช่วงนี้ก็ เขาเริ่มเหลืองแล้วครับผมบางทีก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วครับผม ติดต่อสอบถามเรื่องเวลานะครับผม ว่าทันงานบ่ครับผม ถ้าสิทันงานพ่อแม่พี่น้องไปใส่งานบ่โทรมาสอบถามได้ครับผม 0878694063 นะครับผม บางเทียโทรมาก็บ่ได้รับสายเนาะครับเพราะว่าก็มันเร่งงานซอยสร้างเนาะครับผมอาจสิ บ่ได้รับสายก็สิโทรกลับเนาะครับผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะครับผม ที่ คิดถึง ซางบ้านทุ่งเนาะครับผมติดต่อสอบถามอาจสิ วันเวลาเฮาตรงกันก็ได้พ้อหน้ากันเนาะครับผม ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะครับผมที่ ติดตาม ซางบ้านทุ่งก็ขอขอบคุณครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะครับมื้อหลัง จัง สิลง งานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม